บ้าง
ครับผมก็ ก็หนึ่งนะครับก็ผมก็ต้องขอโทษ เอ่อแฟนคลับทุกคนนะครับแล้วก็ขอโทษทุกคนที่ทำให้เอ่อ K-OTIC หยุดลงนะครับผมก็ ก็อยากให้แฟนคลับเอ่อเข้าใจ ว่าเป็นหน้าที่ที่ผมต้องทำต้องรับผิดชอบ ก็อย่าโกรธนะครับว่า ผม ไม่เป็นอย่างนี้นะครับ ก็ ผมก็จริงๆ เอ่อ ตอนแรกที่ผมมาเมืองไทยผมไม่ได้ ก็ผมตั้งใจมาเรียน ศึกษานะครับแต่ว่า ผมก็ได้รับโอกาสที่เป็น เอ่อเป็นมีเพื่อนที่ดีแล้วก็เป็น K-OTIC แล้วก็ ที่เอ่อมีแฟนคลับน่ารักอยู่ตรงนี้ แล้วก็ที่ให้กำลังใจมาตลอดนะครับให้ความรักด้วยก็ ก็ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะกลับมาเมืองไทยนะครับแล้วก็ ก็รอผมด้วยนะครับผมก็ รักทุกคนนะครับรักทุกคนนะครับ